เข้าใส่ตอนเหนือของอิสราเอลประมาณ 320 ลูก แล้วอิสราเอลก็เลยใช้ไอออนโดมครับในการป้องกันภัยทางอากาศ
สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อมากินยำวุ้นเส้น หน้าเพิ่นเลี้ยงค่ะ
พอแล้ว
ก่อนเอาไปแต่สะบอก
โอ้
เอาลูก <laughs> มาขึ้น
กูเห็นโต๊ะผิดว่ะ
ยำวุ้นเส้น
ตาม
หน้าเรา หน้าเราเลี้ยง ก็จะแซ่บเพราะว่าเบิ่ง แซ่บอยู่ด้วยล่ะ ผู้เจ้าของมากินหน่อยแท้
แซ่บเลยเพิ่นผู้เดียว
กินข้างหน้าเมื่อไหร่
น่ากินน่ากินเบิดเลย อิ่มเลย
น้องหูว่าได้เราอิ่มหรือบ่เนี่ย
บ่อิ่มดอกเราเจอกล่องเราก็ไปแล้ว
แล้วอายกล่องไม่จะเข้าไป แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บที่เพิ่นหิว
แม่
อ่ะกิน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 ให้อิ่ม
อิ่มแล้ว แซ่บ มือกล่องก็ได้ มือ กินต่อก็พี่น้อง หน้าไปละกินก่อน หน้าไปละกินอีกก่อน ว่าสิไปตลาดแล้วกิน ให้แห้งก่อน เหมือนผัวบ่ได้กินซะน้อเหมือน
เบิ่งหน้าคือคนบ่เป็นตาแซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ
กินหยังล่ะเธอนี่ ยำบ่ ยำหยังวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นหน้าแล้วเลี้ยง หน้าพวกมังหันแล้วเราเลี้ยง มันเคลื่อนกล่องขึ้นไปล่ะเจ้าเราเจ้าเราอิ่มบ่อิ่ม <laughs> เราไปละเราเขินกล่องเรา เริ่มน้องกินน้ำกัน
จบคลิปแล้วเพลงมาแล้ว
เอาข้ามสุดท้ายบานนี้สิไปดีบาน อีกคำหนึ่ง <laughs> อีกคำหนึ่งเดี๋ยวสิว่าท่านสลัด เดี๋ยวสิไปทายร้านสลัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สลัด อาม่า แซ่บแซ่บพี่น้อง ซื้อสลัดมาให้แฟนกิน โอ้ย กินได้ละ กินบ่ได้กินไม่ก็ได้วะ ไป พอแล้วไปตลาด ย่างไปตลาดจ้ะพี่น้องหลังจากกินยำอิ่ม <laughs> หน้าเพิ่นเลี้ยงยำจ้ะพี่น้องว่าหั่น หน้าเพิ่นเลี้ยงยำ ก็เลย เฮ็ดงานเมื่อยเนาะตากแดดเบิดมื้อ หน้าเราได้ ตอน สิเลี้ยงยำวุ้นเส้นเพิ่นว่ายำวุ้นเส้นใส่หมูสับก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดพี่น้องเด้อ อันหลังจากหั้นอาจจะได้พากเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อยู่ที่ตลาด นัดตรงบางแคหนองใหญ่นี่มันเขาเปิดเพลงนะพี่น้อง เขาเปิดเพลง ย่านติดลิขนะ ย่านติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องอ่ะ ไปเบิ่งกันว่าลิสาบน อันซื้อได้หยังแต่ว่าอันบอกก็ได้ว่าไปซื้อสลัด แต่ว่าจะพาเบิ่งว่าสิมีของขายหลายบ่พี่น้องไปเบิ่งกันเนาะ ก็บ่ไกลดอกพี่น้องย่างไปประมาณ200เมตรนี่ละ ออกจากซอยมา ประมาณ200เมตรก็ถึงตลาดจ้ะพี่น้อง กลับจากตลาดแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ได้แนวกินค่ะพี่น้องว่ามีสลัดมื้อนี้ วันนี้อาม่าบ่ มาขายสลัดจ้ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่สำบายเพิ่นว่าอาม่าว่าโอ้ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าอันสลัดอาม่า ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องกินทุกมื้อเลยยามมื้อแลง นี่สาวบ่กินซุมื้อเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างเข้ามาในซอยแล้วพี่น้อง ของที่ได้ก็คือปลาหมึกย่าง แล้วก็ได้อันเห็ดเข็มทองเอาไปใส่ยำ <laughs> ก็ได้ดอกไม้ไปไหว้วันพระจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็ได้ขนมจีน เนี่ยเอาไปให้แฟนที่สาบน เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะพ้อใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่า นี่สาวก็สิย่างเข้าซอยแล้วพี่น้องมันสิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ รถก็หลายหลายในกรุงเทพ วุ่นวันวุ่นวัน เอาล่ะพี่น้องพ้อใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆไลค์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องมาให้กำลังใจได้สาวบนขอบคุณหลายๆจ้าพ้อใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย